แม่คะ งั้นวันนี้หนูทำไก่อบปี๊บให้แม่ทานดีไหมคะ
ดีจ้ะแม่ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว
ได้เลยค่ะ
แม่ แม่เรียกหนูให้รีบกลับมาเนี่ยแม่มีอะไรหรือเปล่าคะงานที่ร้านหนูยุ่งจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คาร่า ตั้งแต่ที่พ่อหนูจากไป แม่ก็ต้องอยู่คนเดียวมาตลอด แม่รู้สึกเหงามากเลย
โถแม่ แม่ก็อยู่บ้านพี่ฟีฟ่าก็สุขสบายจะตายแล้วแม่ก็อายุขนาดนี้แล้วแม่ยังจะต้องการอะไรอีกคะแม่
แม่คะ วันนี้แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าหนูดูแลแม่ไม่ดีตรงไหน แม่บอกหนูได้เลยนะคะ
มะนาว หนูเป็นลูกสะใภ้ที่กตัญญูต่อแม่มาก
แม่ นี่แม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงแม่จะบอกว่าหนูไม่กตัญญูงั้นเหรอ แม่ก็มีลูกชายนี่ทำไมแม่ต้องให้ลูกสาวอย่างหนูเป็นคนดูแลด้วย และอีกอย่างที่ร้านอาหารของหนูก็ยุ่งมากไม่มีเวลาดูแลแม่หรอกนะคะ
งั้น แม่ขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน ก่อนที่พ่อของลูกจะจากไป เขาทิ้งของสิ่งหนึ่งไว้ให้ วันนี้ แม่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่แม่ต้องมาแบ่งให้ลูก
แม่คะ แม่จะลำเอียงไม่ได้นะคะ หนูก็เป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านตั้งแต่เด็กพ่อเขาก็รักและเอ็นดูหนูมากที่สุด มรดกของพ่อแม่ก็ต้องแบ่งให้หนูเยอะที่สุดแบบนี้ถึงจะถูกนะคะแม่
แม่คะ ของของพ่อพวกเราไม่สมควรเอาหรอกนะคะ แม่ควรเก็บไว้เอง เก็บไว้เป็นความทรงจำของพ่อนะคะ แต่จะว่าไปพวกเราก็ทำงานหาเงินกันเองได้แล้ว สามารถดูแลแม่ได้อย่างสบายเลยนะคะ
แกไม่เอาก็ถูกแล้วนี่ เพราะว่าสมบัติของพ่อฉันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแกอยู่แล้ว แม่คะถ้าแม่อยู่ที่นี่แล้วไม่สบายใจเนี่ยแม่ไปอยู่กับหนูก็ได้นะคะหนูจะดูแลแม่อย่างดีที่สุดเลยนะคะ
คาร่า ทำไมตอนนี้แกถึงยอมให้แม่ไปอยู่กับแกที่บ้านแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้ แกบอกว่าร้านอาหารของแกยุ่งมาก ไม่มีเวลาดูแลแม่เลยไม่ใช่เหรอ
แกไม่ต้องมาเสือกได้ไหม แม่ขา ถึงแม้ว่างานที่ร้านหนูจะยุ่งมาก แต่ก็ไม่สำคัญไปกว่าการดูแลแม่เลยนะคะ อีกอย่าง ฉันก็เป็นลูกสาวแท้ๆของแม่ ยังไงก็ต้องสำคัญมากกว่าคนนอกอย่างแกอยู่แล้ว ใช่ไหมคะแม่
แม่คะ ของของพ่อพวกเราไม่สมควรเอาหรอกนะคะ แม่ควรเก็บไว้เป็นความทรงจำของพ่อนะคะ แต่จะว่าไปพวกเราก็ทำงานหาเงินเองได้แล้ว สามารถดูแลแม่ได้สบายเลยนะคะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย ไม่ว่าพ่อฉันจะเก็บอะไรไว้ มันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแกเลยแม้แต่นิดเดียว
อันที่จริง ของที่พ่อแกทิ้งไว้ให้ มันเป็นหนี้ก้อนหนึ่งจ้ะ
อะไรนะแม่
นี่งั้นเหรอ
จ้ะ มันเป็นหนี้ก้อนหนึ่ง ก่อนที่พ่อแกจะจากไป ตอนนั้น พ่อแกป่วยหนักมาก แม่ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษาพ่อ แม่ไม่มีเงิน แม่ก็ต้องไปหยิบยืมจากคนอื่น ถึงตอนนี้ แม่ก็ยังไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นคืนเขา แม่ไม่มีหนทางแล้วจริงๆ แม่เลยอยากจะขอให้ลูก ช่วยใช้หนี้แทนแม่ได้ไหม
อะไรนะแม่ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย หนูไม่มีเงินหรอก แม่ก็มีลูกชายนี่ แม่ก็ให้ลูกชายแม่ใช้หนี้แทนสิ อีกอย่าง หนูก็เป็นลูกสาว หนูก็แต่งงานไปอยู่บ้านคนอื่นแล้ว และหนี้สินพวกนี้ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหนูสักหน่อยนี่
คาร่า ทำไมหนูพูดอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนูก็เป็นลูกสะใภ้บ้านคนอื่นไปแล้ว เมื่อกี้พี่สะใภ้ก็เป็นคนพูดเองนี่ ว่ายินดีที่จะดูแลแม่ แม่ก็อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ หนูมีธุระที่ต้องไปต่อ หนูขอตัวกลับก่อนละ
คาร่า ทำไมแกถึงพูดแบบนี้ แกทำแบบเนี้ยแกยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า แม่เขาต้องอุ้มท้องแกมาตั้ง9 เดือนเพื่อคลอดแกออกมาเขาต้องประหยัดอดออมเพื่อส่งแกเรียนมหาลัย อะไรที่แกอยากได้แม่เขาก็ซื้อให้แกทุกอย่าง ตอนแกคลอดลูกแม่เขาก็คอยดูแลลูกให้กับแกเรื่องพวกนี้แกลืมไปแล้วเหรอ หมามันยังรู้ว่ามันต้องตอบแทนบุญคุณเจ้าของบ้านแต่นี่แกเป็นคนแกทำแบบนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอฮะ
คาร่า นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
พี่ฟีฟ่า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่เลย
แม่คะ
แกหุบปากแกเดี๋ยวนี้เลยนะ แกมันไม่เหมาะสมที่จะเรียกท่านว่าแม่ แกรู้ไหม แม่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณที่เราจะต้องตอบแทน ไม่ใช่หวังแต่จะเอารัดเอาเปรียบแบบนี้ แกเองเนี่ยก็มีลูกแล้วไม่ใช่เหรอแกทำแบบนี้เนี่ยแกไม่กลัวเวรกรรมจะตามสนองแกเหรอ
ฟีฟ่า หยุดพูดได้แล้ว ที่จริง ในเนี่ย มันไม่ใช่หนี้สินหรอก แต่ก่อนที่พ่อของพวกแกจะจากไป เขาเป็นห่วงแม่มาก เขาขายที่ดินที่ต่างจังหวัด ได้เงินมา5 ล้านบาท แต่เขาให้แม่ บอกกับลูกๆว่า ในนี้มันคือหนี้สิน แล้วถ้าลูกคนไหน ยอมใช้หนี้แทนพ่อ ก็ให้แม่เอาเงินก้อนนี้ ให้ลูกคนนั้น มะนาว หนูรับไว้เถอะ
แม่คะแม่เก็บเงินก้อนนี้ไว้เถอะค่ะ แม่เลี้ยงลูกๆจนโตเพื่อให้ลูกมาคอยดูแลแม่ยามแก่เฒ่าถ้าเพียงเพราะเงินลูกถึงยอมดูแลแม่แบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่ากตัญญูหรอกค่ะ
ใช่ครับแม่ เราก็มีลูกเหมือนกันเรื่องความกตัญญูเนี่ย เราจะต้องทำเป็นตัวอย่างให้ลูกของเราได้เห็น
แม่คะ หนูขอโทษ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะแม่ หนูขอโทษนะคะ
คาร่า
แม่
หนูกลับไปเถอะ แม่นาว เก็บไว้นะ ถือว่าเป็นของขวัญจากแม่
ค่ะแม่